คือถ้าคดียังไม่ขาดอายุความมีเวลานะ มันจะยังได้มีโอกาสได้ไหม
ได้ตัวเหรอคะ
ใช่ เอาอย่างกรณีของนัตตี้อ่ะ
ที่อินโดนีเซีย
เดี๋ยวจะถูกเปรียบเทียบอีก ทีนัตตี้ทำไมได้
นัตตี้หนีไปสองปี
แป้งนาโนดก็ได้
ค่ะ
ดิไอคอนวันเดียวจับได้หมด
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะ แข้งกลุ่มผู้ต้องหาดิไอคอนเนี่ยผมยังจำได้เลย วันนี้จะจับ ถูกไหม เมื่อวานนี้ผบตรบอกอ่ามันต้องรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบคอบรัดกุม ที่ไปพูดจากันก่อนหน้านั้นมองว่าสามวันอะไรยังไงเนี่ยมันต้องรอบคอบต้องดูเอาพยานหลักฐานเอาผู้เสียหายมาตรวจคำให้การเปรียบพยานหลักฐานแต่คาดว่าคงจะประมาณภายในสิ้นเดือน
สิ้นเดือนตุลาเนี่ยค่ะ
ภายในสิ้นเดือนตุลา
ค่ะ
ลุกขึ้นจับเลย
ใช่
หลายคนบอกด้วยซ้ำไปผบตรกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยท่านจะไม่รู้จริงๆหรือว่าลุกขึ้นจะจับ ฮะ
ค่ะ
หนีทันที่ไหนล่ะนั่น ปฏิบัติการหนุมานถล่มกงถล่มกรุงลงกา
กรุงกรุงดิไอคอน
ถล่มกรุงดิไอคอน รวบคาบ้าน
กลางกลางวงเทวดา
เออ รวบกลางวงเทวดา
ค่ะ
นั่น จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เอาวันนี้จับเมื่อวานยังบอกเรายังอ่านข่าวตอนเช้าอยู่เลย
ค่ะก็ท่านพูดว่าภายในสิ้นเดือนคือต้องรวบรวมหลักฐานเอาให้แน่นหนา
ว่า
ทำให้จริงๆทนายความของบอสพอลซึ่งวันนั้นพาบอสพอลไปสคบไม่คาดคิดด้วยซ้ำนะคะเพราะยังให้ปากคำอยู่ยังไม่ทันจะเสร็จเลยอะค่ะ
เออ
ซี ไอ บี บุกมาพร้อมกับหมายจับ
เออ แล้วมันพอดีเลย จับกันคาสคบนี่แปลว่ารวบกลางวงเทวดาอีกต่างหากเห็นไหม
ค่ะนั่นแหละก็เลยเป็นชื่อปฏิบัติการไงรวบกลางวงเทวดา
เออ ไหนสับขาหลอกให้ตายใจแล้วบุกถล่มไม่รู้อันนี้เราไม่รู้ ไหน เออท่านี้ ยังไงต่อ เอาเรื่องต่อเดี๋ยว บอสตำรวจ บอสตำรวจ อะไรนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำดิไอคอนน่ะพันเอกพันตำรวจเอกสมคิดอ่ะ
ใช่ค่ะท่านชื่อพันตำรวจเอกสมคิด
อ่ะท่านชี้แจงว่าไงอ่านอีกทีซิ
คือท่านบอกว่าตอนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยมันคือปี หกสิบ เป็นงานที่จัดที่เมืองทองธานีวันนั้นเป็นการพบปะบรรดาสมาชิกของบริษัทเจอเนสคุณผู้ชมจำบริษัทเจอเนสได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็คือบริษัทที่คุณธเนศเคยพูดถึงอะค่ะ
คือคุณพอวรัตน์พลเนี่ยเคยทำเจอเน็ตกับคุณธเนศมาก่อน
เจ็ดปี
เป็นคนที่ทำมาร่วมกันอยู่ในระดับชั้นที่ต่ำกว่าหน่อยนึง
ใช่คุณธเนศอยู่ข้างบนคุณพออยู่ข้างล่าง
อาคุณธเนศบอกพอเก่ง
อ่า
น้องพอเก่ง
เรียกน้องพอล
แล้วต่อมาเขาแยกตัวไปทำเอง
ค่ะ
คือดีไอคอนถูกไหม
ค่ะ
อาพันตำรวจเอกสมคิดคนนี้บอกว่ายังไงนะ
บอกวันนั้นนะมันเป็นการพบปะสมาชิกของเจอเนส
แล้วข้างหลังทำไมเป็นดีไอคอนน่ะ
ก็บริษัทดิไอคอนทำหน้าที่จัดงานค่ะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทเจอเนส ตอนที่ผมขึ้นไปพูดบนเวทีเนี่ยผมพูดถึงการเป็นแม่ทีมบริษัทเจอเนสว่ามันดียังไงเพราะว่าบริษัทเจอเนสเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกสคบ
อืม
อ่ะอันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะบอกไม่ใช่ ดิไอคอน นะอันนี้คือเจอเนสแต่ ดิไอคอน เป็นผู้จัดงาน
อ่าถ้าเป็นเคสเจอเนสเพราะเจอเนสเขาไม่ได้มีอะไรผิด
ค่ะ
ถูกไหม
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นไปได้เพราะว่าตอนที่คุณพอลอยู่ที่เจอเนสเนี่ยมันเหมือนเขาจะมีแบ่งเป็นทีมทีมทีมและทีมของคุณพอลชื่อทีม ดิไอคอน ตั้งแต่สมัยอยู่เจอเนสเลยค่ะ
ใครบอก
เป็นไปได้ไหมคะ
ไม่รู้
คุณธเนศนะบอก
เอาให้ความเป็นธรรมท่านก็เป็นไปได้
อ่ะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเจอเนสเพราะว่าคำว่า ดิไอคอน ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นชื่อทีมของคุณพอลตั้งแต่สมัยที่อยู่เจอเนส
อันนี้บอกเหรอ
ไม่ไม่อันนี้ใบขยายความจากที่ฟังคุณธเนศมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าเวลามีทีมใช่ไหมคะบริษัทเจอเนสเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งออกเป็นทีมทีมแล้วก็ตั้งชื่อทีมกันทีมของคุณพอลเนี่ยชื่อ
อืม อืม
The Icon ตั้งแต่สมัยอยู่เจอเนสเลย อ่ะเป็นไปได้ไหมหรือว่ามันคืออันนั้น
อ๋อ แล้วพันเอกสมคิดว่ายังไงต่อบอกไม่เคยรู้จักพอเหรอ
อืม คืออย่างนี้ค่ะบอกบางช่วงบางตอนผมพูดเรื่องชีวิตการทำงานเป็นตำรวจใช่ไหมคะวันหยุดไม่มีวันหยุดรายได้ขึ้นปีละสองร้อยถึงสี่ร้อย
อืม อ่า
ผมเนี่ยพูดขึ้นมาเพราะว่าผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าชีวิตตำรวจมันเป็นยังไง
อืม
ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่อย่างนั้นนะผมคงไม่พูดหรอกว่าอาชีพตำรวจให้อะไรกับผมบ้างเรื่องหน้าที่การงานมั่นคง
อืม อ่า
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าอยู่เจอเนสได้สองปีผมตัดสินใจลาออกเพราะว่าอยากไปหารายได้อย่างอื่นที่ดีกว่าแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจอเนสอีกเลยและจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมไม่เคยเป็นสมาชิกบริษัท ดิไอคอน ไม่รู้จักบอสพอลไม่รู้จักบอสคนอื่นๆใน ดิไอคอน เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมยอมรับว่าผมเครียดที่ถูกเอาไปโยงว่าผมเกี่ยวกับ ดิไอคอน ทั้งๆที่มันไม่จริง
ใครก็เครียดทั้งนั้นน่ะ
คือมันเป็นเวทีการจัดของดิไอคอนนะเขาเชิญไปเราก็พาทีมงานเราก็ไปเอาคือไปเรียนรู้ครับครั้งเดียวทีเดียวแล้วก็ไม่มีอีกเลยผมก็ไม่ไปอีกเลย
ไม่มีอีกเลยอืม
ผมไม่ได้เป็นสมาชิกผมไม่ได้ไปสมัครอะไรกับสมาชิกของอีกครับผมสมัครกับเจอเนตนะครับคือผมทำอยู่แค่ปีกว่าๆระยะหนึ่งแล้วผมก็ไม่ไปต่อผมก็เลิกทีมตอนนั้นผมน่าจะหลักร้อยครับ
โอ้โหก็เยอะเหมือนกัน
แล้วเออแล้วแล้วแล้วหลักร้อยส่วนใหญ่ก็ตำรวจบ้างชาวบ้านญาติพี่น้องเรานี่แหละ
มันมีประโยคที่พี่พูดบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความมั่นคงของพี่ก็คือเงินเดือนขึ้นสองร้อย สี่ร้อย
คือเวลาเราพูดเนี่ยผมก็เล่าตามชีวิตผมครับตัวผมเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนตัวตนของเราเนี่ยกับครอบครัวอะไรมันมีน้อยผมเนี่ยต่างประเทศผมก็ไม่เคยไปเอ่อจะลาผมก็ไม่อยากลาเพราะพนักงานสอบสวนมันต้องเข้าเวรต้องอะไรเรา
อ่าฮะ ครับ ยืนยันว่าการที่เราพูดวันนั้นเราไม่ได้ขึ้นมาโจมตีสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าระบบตำรวจใช่ไหมพี่
นะ ไม่ไม่ครับไม่เลย ระบบอะไรเคยคือผมรักผมโตมาจากตำรวจครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปไปไปใส่ร้ายหรือทำร้ายถามว่าผมรู้สึกตกใจไหมผมก็ก็ก็น่าสนใจเพราะว่าเราเป็นตำรวจแล้วก็เป็นคลิปที่มันกำลังขึ้นมาอยู่ในอย่างนี้มัน
ครับ ครับ อืม
มันก็เป็นการตรวจสอบที่ถูกผมว่าถูกแต่ว่าให้ให้ฟังข้อเท็จจริงจากผมว่าว่ามันจริงๆมันเป็นยังไงคือผมเองก็ต้องรักษาสิทธิ์ของผมคือถ้าหากว่าทุกอย่างเข้าใจและสังคมนี้เอ่อเข้าใจในสิ่งที่ผมเป็นและผมทำเอ่อผมไม่ประสงค์จะไป
ครับ ครับ
ไปดำเนินคดีกับใครหรอกแต่ว่าอยากจะให้
ครับ
อยากจะให้แก้ไขหรือแก้ข่าวหรือทำอะไรให้มันถูกอย่าไปเผยแพร่โดยที่ที่ยังไม่ยังยังอย่างที่เป็นเป็นอยู่เนี่ยเหมือนกับโยงให้มันเห็นว่ามันเป็นเป็นเรื่องร้ายแรงอ่ะแต่ถ้าหากทุกอย่างมันออกมานายผมเข้าใจ
ได้ อ่า ครับ
ประชาชนและสื่อต่างๆทำให้ผมได้ได้ทราบเป็นข้อเท็จจริงของผมเนี่ยผมก็ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับใคร
อ่าฮะ
เอ ยังไง ไหนฟังดูอีกทีไหม
ค่ะ ตอนที่พูดบนเวที
อ่าเพื่อความเป็นธรรมนะ
ขอบคุณ วันนี้ไม่ต้องตกใจฮะแต่งเครื่องแบบมา ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะกับธุรกิจนี้ครับ ผมพันตำรวจเอก ผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธร ที่ท่านรู้จักผู้กำกับ นี้ครับ ผมจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เหมือนพี่เมื่อเช้าเป็นรุ่นพี่ผม ผมจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจแต่จบจปร ผมรุ่นสี่สิบห้าปีสามสิบห้าผมจบรับราชการที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ผมรับราชการเป็นร้อยตำรวจตรีตั้งแต่ปีสามสิบห้า ร้อยโทร้อยเอกพันตรีพันโทพันเอก ยี่สิบห้าปีจนปัจจุบันเป็นพนักงานสอบสวนที่คุณพอได้กรุณาได้พูด คดีใหญ่ๆคดีสำคัญห้าฆ่าหันศพข่มขืนแล้วฆ่า คดีพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์เป็นเรื่องที่ต้องค้นหาความจริงเพื่อพิสูจน์ความผิดและความบริสุทธิ์ของผู้ที่ถูกกล่าวหาผมคือพนักงานสวนชุดนั้นและก็ทำมาตลอด ฉะนั้น มันไม่มันไม่มีปัญหาอะไรเลยในการที่จะตรวจสอบอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรไม่ถูกครับผมเข้ามาธุรกิจนี้ได้ยังไงทำไม รับราชการก็ดีอยู่แล้ว ขนาดเนี้ย พันตำรวจเอกเนี่ย พูดถึงแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ให้ผมเป็นตำรวจให้ผมมีอาชีพ มีความเป็นอยู่ ในสังคมได้อย่างมีเหตุมีผล แต่ สิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ให้ผม แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมขอขอบคุณ ที่ทำให้ผมมีวันนี้ ที่ทำให้ผมมีสิ่งดีๆแล้วก็ยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีเหตุมีผลนี้ขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติของผมครับ แต่สิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาจากผมไปคือเวลา ผมเป็นตำรวจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน สามสิบวันในหนึ่งเดือน สิบสองเดือนในหนึ่งปีเป็นตำรวจไม่มีวันหยุด นั่นคือสิ่งที่ผมถูก เอาไปจากสำนักงานแห่งชาติและที่ท่านให้ผมอีกคือค่าตอบแทนหรือเงินเดือนที่มั่นคงและแน่นอน ปีหนึ่งขึ้นสองครั้งครั้งละสี่ร้อย สองร้อย แต่ก็ดี สำนักงานแห่งชาติดีนะครับดีท่านดูแลผมมานะมี อะไรที่ดีให้อยู่ในสังคมช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไปเที่ยวต่างประเทศเป็นศูนย์ ป่วยลามาขาด ลายาก อ่ะแต่ก็ดีครับแต่ก็ดี ผมเลยจำเป็นต้องหาสิ่งที่มาชดเชย หาสิ่งที่จะมา ตอบแทนกับสิ่งที่ผมขาดหายไป
อ้าว คือจริงๆจะไปบอกว่าไปทำให้เกิดความเสียหายกับสตชมันก็ไม่เชิงนะ
คือท่านก็บอกก็ดี
อ่าผมหมายถึงท่อนที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ไม่มีวันหยุดอ่ะ
อืมท่านบอกก็แต่แต่แต่ก็ดีแต่ก็ดี
แล้วหยุดไม่ได้ <laughs> นี่เห็นว่าจะต้องรายงานในวันอาทิตย์นี้เนี่ย
ใช่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
อาจจะมีปัญหาคือการใส่เครื่องแบบ
อ่า
ใส่เครื่องแบบขึ้นไปเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าอันนี้ยืนยันว่าเป็นเจอเน็ตใช่ไหม
ท่านยืนยันอย่างนั้นแต่ว่า อันที่คุณผู้ชมก็จับสังเกตอยู่คือ พันตำรวจโทไอ้พันตำรวจเอกท่านบอกไม่รู้จักบอสพอลใช่ไหมคะแต่ว่าบนเวทีท่านพูดถึงว่าคือท่านไล่เลียงคดีต่างๆท่านคดีอะไรมาที่คุณพอลได้พูดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมถ้าฟังไม่ผิด
เออ
ใช่ไหมคะ
อ้าว ท่านผู้ชมไม่เป็นไร